ทำให้รวย ซอยเหลือคนจน ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข สาธุ
ตอนนี้ยายว่าจนแล้ว
จ้า
นะ คำว่ายากจนเนี่ย ตัดออกไป อ่างามแล้วงามแล้ว
บ่ได้มองค่ะ คุณยายขยับทางนี้นิดนึงค่ะยาย มองกล้องค่ะ มองกล้องค่ะยาย
นับไปแกด้วย
ค่ะ ขยับมาด้านซ้ายนิดนึงค่ะคุณยายพอพอค่ะมากไป
อายุสักปี สิบสี่ปีจบว่าไหน
สี่
พ่อแมันบ่
จ้าเพิ่นซอยเหลือ
อืมทั้งกทมกับมูลนิธิอย่างนะ
จ้า
มูลนิธิอย่างนะ อำเภอเมืองศรีสะเกษกับทางปลัดฝ่ายทะเบียนนะครับ ได้รับเรื่อง นะครับในการที่จะขอ มีชื่อใน ทะเบียนราษฎรนะครับ เนื่องจากว่าเป็นกรณีที่ เคยมีเอกสารหลักฐานฉบับเก่า อยู่แล้วแต่ว่า ขาดการ มีติดต่อที่มีการเคลื่อนไหวทางทะเบียน เป็นเวลานานมากนะครับก็ ทราบว่ามีการจำหน่ายออกจากทะเบียนราษฎร ในอำเภอเมืองไปแล้วนะครับไปอยู่ทะเบียนบ้านกลาง ทีนี้ก็ ทาง คุณยายเนี่ยนะครับไปอยู่กรุงเทพก็ได้รับจาก ข้อมูลจากมูลนิธินะครับแล้วก็กทมนะครับ อาสาสมัครของกทมเขาเห็น เขามีความยากลำบากในการดำรงชีพอยู่ที่กรุงเทพมหานคร มีอาชีพในการเก็บของเก่าขายนะครับแล้วก็อยู่ตัวคนเดียว นะครับก็ได้รับการเอื้อเฟื้อจากพี่น้องข้างเคียง เขาเห็นเขาก็ช่วยเหลือในเรื่องของ อ่างามแล้วงามแล้ว
บ่ได้มองค่ะ คุณยายขยับทางนี้นิดนึงค่ะยาย มองกล้องค่ะ มองกล้องค่ะยาย
นับไปแกด้วย
ค่ะ ขยับมาด้านซ้ายนิดนึงค่ะคุณยายพอพอค่ะมากไป
เด็กหน่อยเป็นเด็กหน่อยกำลังเกิดเป็นสาว
นี่นี่มูคนได้นี่มูคนได้นี่เขียนหนังสือของเดียวกัน มาถ่ายรูป
เขียนงามเขียนเออเขียนเลยเขียนงามๆที่เราเขียนนั่นแหละเออ
นะผู้ใหญ่นะ ได้ทำบุญ
ยายไรเงยหน้าหน่อยยายไร
อะไรเนี่ยมึงกล้องนะ อ่าที่นี่มอบบัตรเด้อ
คาราวะ
อ่าทีนี้ถือเล่มไว้ อย่างเงี้ยอ่าบัตรรับบัตร ผู้ใหญ่บ้านปลัดทะเบียนปลัดบัตร นะ
หาเงินหาทองมาเที่ยวบ่อย
จะให้เงินแกแล้วก็ เอาไว้ไปยังชีพเนาะ แล้วก็เอาเงินนี้มาเลี้ยงในเพื่อนในจะสาม
ๆเด้